อาจจะมีบางวันไม่มีเวลาให้กันแต่พี่นั้นไม่เคยลืมไป ทำเพื่อรักด้วยศักดิ์ศรีเหงื่อที่ไหลในวันนี้เพื่อคนดีได้ภาคภูมิใจ อย่าโกรธเคืองเรื่องเหล่านั้นเธอเท่านั้นที่สำคัญ เธอคือแรงผลักดันให้พี่นั้นทำลงไป อาจดูเย็นชากับเธอปล่อยให้เธอต้องเดียวดาย แต่ทำเพื่อสิ่งที่หมายเพื่อเธอนั้นได้ภูมิใจ รักแล้วรักเลยน้องเอ๋ยใจเย็นเย็น ให้รู้ให้เห็น สิ่งที่เป็นพี่ทำเพื่อใคร ทำงานหนักทุกอย่าง ก็เพื่อให้เธอน่ายิ้มได้เหนื่อยก็ยอมจะทำให้น้องได้ภูมิใจ